ที่เขาหวงเพราะรัก หรือแค่อยากจะกักคุณไว้เท่านั้น จากคำถามนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ตอบคำถามนี้กัน พลังงานของไพ่ เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่ใช่พลังงานของคนทุกคน มันอาจจะตรงกับใครบางคน หรือมันอาจจะไม่ตรงกับใครเลย ดูอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ขอดูในสถานการณ์แรกนะคะ ที่มันเกิดขึ้นเนาะ เพื่อเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาดู ใบแรกเลยนะคะ ไพ่มันขึ้นมาสองเหรียญ สองเหรียญเป็นพลังงานของการวนเวียนค่ะ คุณกับคนคนนี้ มันน่าจะอยู่ใน part ของการตัดกันไม่ขาด ในวันหนึ่งที่คุณแบบจะเดินจะเดินเป็นข้างหน้าแล้ว เขาก็วนกลับมา มาให้ความสำคัญกับคุณ แต่พอตัวคุณจะให้ความสำคัญกับเขา คุณก็เจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน เขาหวงนะ เขาวนเวียนกับคุณนะ แต่ตัวเขาก็ยังไม่ได้ทำให้คุณอยู่ใน part ของความสัมพันธ์ที่แบบเลือกคุณหรือชัดเจนกับคุณ คือมันวนเวียนกัน มันไม่หาย แต่มันก็ไม่ชัดเจน มันเป็นความสัมพันธ์แบบหน่วงๆอะ ไม่หายไป แต่ก็ไม่ชัดเจนสักทีนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะว่าใจของเขาเขารู้สึกกับคุณยังไงบ้างคะ ในใบแรกไพ่มันขึ้นเก้าถ้วย ใจของคนคนนี้ เขาก็อยากจะได้ความสัมพันธ์ที่มันแบบ สบายใจอยู่ด้วยกันได้ คือดูเป็นสายชิลเนาะ ใจหนึ่งอ่ะเขาก็อยากที่จะเดินไปข้างหน้าหรือว่ามีมีคนอื่นเลือกคนใหม่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ใจของเขาเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่อยากให้คุณหายไปอ่ะ ยังรู้สึกว่าคุณเป็นของของเขา ก็ ต้องพูดคำเดียวเลยค่ะว่าเห็นแก่ตัวโคตรๆเลย ยังยังมีความรู้สึกต่อคุณ ยังมองว่าคุณเป็นของของเขา แต่ในการกระทำคืออยากจะอยู่ในจุดที่แบบ คบกันแบบสบายๆ ไม่อยากจะอะไรมากมาย แต่ชีวิตของฉันฉันก็อยากจะเดินหน้านะ แต่ฉันก็ไม่อยากให้เธอเป็นของใคร ทั้งหมดนี้ทั้งหมดทั้งมวลคืออะไรคะ โคตรเห็นแก่ตัว อ่ะ เรามาดูกันต่อค่ะว่า ไอ้ที่เขาทำทำอยู่เนี่ย เพราะเขารักหรือว่าเพราะเขากัก นะคะ คนคนนี้เป็นคนขี้หวงเนาะ เขามองว่าคุณน่ะยังเป็นคนที่เขายังผูกพัน และเขาก็ยังมองเห็นความดีในบางอย่างในตัวคุณ แบบคุณเป็นคนที่จริงจังอ่ะ คุณเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ดีอ่ะ แต่เวลาอยู่ด้วยกัน เขาเป็นคนชิลๆ เป็นคนใช้ชีวิตแบบ อะไรก็ได้ยังไงก็ได้อ่ะ ในขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่งของคุณคือ คุณต้องการอนาคต คุณต้องการความชัดเจน คุณต้องการความจริงจัง ซึ่งสองคนที่มีความคิดแตกต่างกันโคตรๆอย่างเงี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เขา หวงคุณ แต่เขาไม่ชัดเจน สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นก็คือ ถ้าเวลาคุณจะมีใคร เขาก็จะวนเวียนนะ แต่ถามว่าก็ไอ้วนเวียนน่ะ เขาทำอะไรได้นอกเหนือจากการกักคุณไหมล่ะ จัดการตัวเองเคลียร์ตัวเองแล้วมาอยู่เคียงข้างคุณไหมล่ะ หรือแค่คำพูดบางคำพูด การกระทำเล็กๆน้อยๆเพื่อให้คุณอยู่ เขาลงทุนอะไรกับคุณอย่างจริงจังบ้างล่ะคะ ถ้าแค่คำว่าหวงคำว่าหึงคำว่ากัก มันทำได้แค่เนี้ย มันไม่เพียงพอกับการที่เขาจะมีอนาคตกับคุณ มันไม่เพียงพอกับการที่คุณจะลงทั้งชีวิตไว้ที่เขานะคะ เพราะขนาดชีวิตตัวเองเขายังรับผิดชอบไม่ได้ ใจของเขามันยังโลเลไม่เลือกอะไรสักอย่าง คุณจะปล่อยให้ชีวิตตัวเองพัง ตามคนที่แบบโลเลแบบนี้ เอาจริงเหรอคะ เขาไม่ใช่เนื้อคู่แท้ขนาดนั้นนะ แต่คุณน่ะ แค่รู้สึกว่าที่เขาไม่หายไปเขาเป็นเนื้อคู่หรือเปล่า แต่ในความเป็นจริงคือ ไม่ใช่เนื้อคู่ เป็นเนื้องอกค่ะ ตัดออกไปได้แล้ว คุณยังมีโอกาสในการเจอคนที่มันดีกว่านี้ คนที่มันมั่นคงเหมาะสมกับคุณ ถ้าคุณต้องการอนาคต แต่คุณเลือกคนที่ไม่มีอนาคต คุณคิดว่ามันสอดคล้องกันไหมล่ะ เพราะฉะนั้นทบทวนค่ะ ถ้าแค่กั๊กแบบเนี้ย มันไม่ได้แปลว่ารักค่ะ บางครั้งมันคือความเห็นแก่ตัวของคนคนหนึ่งเท่านั้นเอง